สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะเข้าที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างสองคันนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ นะครับสะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับเข้ามาติดตามทางเพจนะครับ เพจ Facebook นะครับคือรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับเข้าไปกดถูกใจนะครับก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับวันนี้นะครับผมมีสองคันรถเก๋งนะครับสีขาวสองคันเลยนะครับระหว่างค่ายของเชฟโรเลตนะครับกับเจ้าตัว Mitsubishi นะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมเจ้าตัวเชฟก่อนนะครับเชฟตัวนี้นะครับเชฟ อาวีโอ ปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวคันนี้วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับคันนี้วิ่งที่ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับสภาพเดิมบางรถไม่เคยเก็บสีนะครับพามาชมนะครับพามาดูก่อนนะครับท่านใดที่หาใช้งานนะครับคันนี้ได้ทรงสวยๆเลยนะครับเจ้าของเดิมนะครับใส่แม็กสิบเจ็ดมาแล้วนะครับของสเปคนะครับของเลนโซ่นะครับ นะครับยางก็อยู่ประมาณ น่าจะประมาณปี สิบเก้า ยี่สิบ นี่ครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานจริงๆนะครับดอกยางหนาๆเลยนะครับคันนี้นะครับเจ้าของรถนะครับเดิมเป็นร้านยางนะครับเขาซื้อนะครับในช่วงรถมืออ่า เป็นรถคันแรกนะครับเพื่อต้องการเอาเงินรถคันแรกนะครับคันนี้ ปิดบัญชีอยู่นะครับของธนชาตินะครับก็รอเล่มอยู่ราวๆไม่เกินยี่สิบวันนะครับ มาพามาชมนะครับ สีเดิมทั้งคันคันนี้นะครับท่านใดที่หารถราคาเบาๆไปใช้นะครับต้องเป็นเชฟคันนี้เลยนะครับพามาดูด้านในนะครับ มาดูด้านในนะครับภายในนะครับเป็นเบาะผ้านะครับนะครับไม่ถือว่าสกปรกนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับนะครับได้กระจกไฟฟ้าเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ นะครับแล้วก็ระบบแอร์ทุกอย่างเย็นสบายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ มีเป็นพวงมาลัย power นะครับให้ดูไมค์ครับ Signature คันนี้นะครับ คือไมค์ที่น้อยมากนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับยังน่าใช้อยู่นะครับสำหรับเชฟนะครับนะครับ นะไมค์แค่นี้รถไม่มีปัญหาแน่นอนเดินทางไกลได้สบายนะครับ นะเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ มาดูความเดิมนะครับให้ดูนะครับรถไม่เคยเก็บสีนะครับไม่เคยเก็บสีก็คือเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับ ไม่เคยเก็บสีก็คือเดิมทั้งคันนะครับไม่มีติดแก๊สนะครับไม่มีชนนะครับไม่เคยเก็บสีนะครับเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ อ่านี่ครับมาดูฝั่งนี้นะครับ ภายในฝั่งนี้นะครับ ห้องโดยสารสะอาดครับกว้างขวางนะครับรถพวกนี้นะครับเทียบเทียบก็อยู่ประมาณซิตี้คาร์นะครับถ้าเทียบกับค่าย Honda ก็น่าจะเป็นประมาณซิตี้นะครับ นะครับถ้าเทียบกับ Toyota ก็น่าจะประมาณรุ่น Vios นะครับไม่ใช่ Eco Car นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ นะครับนี่ครับ เกียร์นะครับนะครับปัญหาของเชฟนะครับส่วนมากจะเรื่องของเกียร์นะครับก็คือเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดาเราหายห่วงได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วก็รถมันวิ่งน้อยด้วยปัญหาจะน้อยอยู่นะครับ ส่วนปุ่มนะครับเปิดด้านท้ายนะครับเราสามารถเปิดจากประตูได้นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มเชฟจะดีมีดีของเขาก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็กุญแจนะครับสามารถเปิดด้านท้ายได้เหมือนกันนะครับ มาดูนะครับมาดูด้านท้ายนะครับ สีสันสวยงามนะครับรถตำหนิจะมีตรงนี้นะครับ จะมีกันชนตรงนี้นิดนึงนะครับแตกๆนิดนึงนะครับลูกค้าน่าจะถอยชนนะครับก็แตกนิดนึงไม่ลึกนะครับแค่นิดเดียวนะครับตำหนินิดเดียวพวกนี้คือสีเดิมหมดนะครับ ให้ดูความเดิมนะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมหมดนะครับ นะครับน็อตนะครับก็นี่ครับเดิมๆนะครับ นะครับอันนี้แปลกใจนิดนึงนะครับน็อตล่างไม่มีขยับน็อตบนมีขยับนะครับไม่รู้ว่าลูกค้าปรับแต่งหรือใส่อะไรนะครับแก้ไขตรงไหนนะครับแต่ฝาท้ายไม่เคยทำสีแน่นอนนะครับเดิมๆนะครับไม่มีชนไม่มีชนเข้านะครับ นะครับเดิมๆหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูหลุมยางอะไหล่นะครับห้องเก็บสัมภาระนะครับกว้างขวางมากนะครับพื้นที่ถือว่าใหญ่มากนะครับ ยางไหลไม่เคยลงพื้นนะครับยางไหลอยู่ครบนะครับแม่แรงอยู่ครบนะครับเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่จอดติดแก๊สแน่นอนไม่มีติดเครื่องเสียงนะครับ เดิมๆคันนี้เดิมๆนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ สวยเดิมบ้างนะครับคันนี้หาใช้อยู่นะครับราคาถูกมากนะครับเดี๋ยวผมพาดูสภาพนะครับราคามันถูกจริงๆนะครับภายในนะครับมีที่พักแขนด้วยนะครับ นะครับทำมาดีกว่าเขาอยู่นะครับก็โอเคนะครับ นะครับมีที่พักแขนด้วยนะครับ ดูความเดิมหน่อยครับ ฝั่งนี้ครับเดิมๆเม็ดอาร์คครบเลยนะครับ สีเดิมสีเดิมสีทนครับ ใช้งานยาวๆนะครับ สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับสีเดิมขัดเงาขึ้นนะครับ ขัดเงารถคันนี้จะใสขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ให้ดูนะฝั่งนี้นะครับ นะครับ book service ทุกอย่างอยู่นี่หมดนะครับมีครบนะครับคันนี้ไม่แท้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับไม่แท้นะครับคอนโซลสวยงามนะครับเครื่องเล่นใช้งานได้หมดนะครับ นี่ครับ ให้ดูความเดิมฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับสีขาวอาจจะ ไม่ค่อยเห็นชัดนะครับนะครับ แต่เดิมแน่นอนครับไม่คว่ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถเอาไปใช้ยาวๆได้เลยนะครับ พามาดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับคันนี้ภาษีอยู่ที่หกสิบห้าตุลานะครับ ภาษีอยู่ที่หกสิบห้าตุลาใช้งานยาวๆนะครับอีกปีหนึ่งสบายนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับทีนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อยซีซีนะครับประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ ไม่สิ้นเปลืองนะครับนะครับเอาใช้งานนะครับ ดีมากนะครับท่านใดที่หารถใช้งานอยู่นะครับเดินทางไกลนะครับใช้ในเมืองนะครับกว้างขวางสบายนะครับ นี่ครับเครื่องของเขานะครับเป็น นะครับ อี เทค ทู นะครับสิบหกวาล์วตัวนี้นะครับเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อยซีซีนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับไม่เคยทำไม่เคยติดแก๊สนะครับดูเบ้าโช้คนะครับเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ นะครับนี่เดิมๆของเขาไม่มีการพ่นสีนะครับไม่มีการเคาะนะครับไม่มีการชนนะครับ นะครับให้ดูนะครับ เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมนะครับ คานหน้าเดิมๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นสีเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับมอกอยู่ครบนะครับเครื่องใสๆครับเครื่องใสๆ นะครับ อ่าทีนี้นะครับเราฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์นะครับรถ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับหายห่วงได้นะครับในเรื่องเครื่องยนต์นะครับไม่มีแกะไม่มีทำแน่นอนนะครับนะครับเครื่องยนต์เขาดีนะครับ นะครับวิ่งแค่นี้รถยังไม่มีปัญหานะครับ นะครับใช้ไปยาวๆได้เลยนะครับดูกำลังอัดหน่อยครับ เห็นไหมครับกำลังอัดไม่มีไอนะครับไม่มีควันนะครับมีไอมีควันนะครับรถคันนั้นอย่าซื้อเลยนะครับสำหรับรถเก๋งนะครับนะครับรถเบนซินนะครับก็ จะค่อนข้างนะครับถ้าถือมีควันมีไอนะครับแสดงว่ารถคันนั้นถือว่าหนักมากนะครับ นะครับตัวนี้เติม อี ยี่สิบ ได้นะครับ นะครับกำลังเครื่องยนต์นะครับ เครื่องไม่เคกนะครับไม่มีเคกนะครับ น้ำตัวนี้นะครับเราไม่สามารถดูที่หม้อน้ำได้นะครับเพราะเป็นระบบปิดนะครับตัวนี้ก็จะดูที่หม้อพักนะครับถ้ามีน้ำดันนะครับจะเดือดบุบบุบบุบเหมือนเราต้มน้ำเลยนะครับหรือว่าน้ำดิ้นขึ้นดิ้นลงอันนี้ถือว่านิ่งนะครับดูกระป๋องน้ำครับไม่เหลืองนะครับไม่เหลืองไม่แท้แน่นอน ห้าหมื่น กว่าโลนะครับ นี่ครับประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับ ส่วนราคาคันนี้นะครับ คันตัวเชฟ อาร์ วี โอ คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับปี สองพันสิบสอง คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทสนใจนะครับต่อรองกันได้นะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับ นะครับต่อรองได้นะครับของเหลวเปลี่ยนให้เหมือนเดิมครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็จัดส่งให้หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับนะครับราคาไม่แพงเลยสำหรับรถปี สองพันสิบสอง นะครับทีนี้มาดูคันนี้นะครับเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับคันนี้ Mitsubishi Mirage นะครับ ปี สองพันสิบสาม หรือว่าปี สองห้าห้าหก นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับก็คือมี push start นะครับแอร์แบ็กคู่ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับจะจะมีคราบพวกนี้นะครับเป็นคราบฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมไปล้างขัดเงานะครับ รถคันนี้มีเคยเก็บสีแค่กันชนหน้าชิ้นเดียวนะครับมีแค่เก็บสีกันชนหน้าชิ้นเดียวนอกนั้นเดิมหมดนะครับ พามาดูครับเป็นรถผู้หญิงมือเดียวเล่มพร้อมคันนี้เล่มพร้อมครับส่วนคันนั้นต้องรอเล่มนะครับ นะครับให้ดูนะครับเป็นล้อตัวท็อปตัวท็อปจะเป็นล้อแม็กนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีล้อแม็กนะครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น keyless นะครับนะครับ ใช้กุญแจนะครับเป็น push start นะครับกด push start ที่ตรงนี้ได้เลยเหยียบเบรกกด push start นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลนะครับ นะครับผู้หญิงหาใช้นะครับขี่สบายๆหน่อยต้องเป็นออโต้นะครับ นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับพามาดูมาลองขับอีกทีหนึ่งให้ดูความเดิมก่อนนะครับคร่าวๆคันนี้เอาคร่าวๆนะครับ นะครับเห็นไหมครับเป็นสีขาวมุกนะครับตัวนี้จะเป็นสีขาวมุก นะครับได้รถสีขาวมุกนะครับตอนกลางคืนก็จะขับขี่ง่ายนะครับสว่างนะครับ รถนะครับที่วิ่งสวนมาจะมองเห็นได้ง่ายนะครับ อ่านี่ครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับจะมีเสียงนะครับ keyless กุญแจนะครับที่อยู่ระยะห่างจากตัวรถดังขึ้นมานะครับเพราะตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เสียบกุญแจนะครับ กุญแจใกล้ระบบนะครับก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับ ไปเก็บสีแค่กันชนหน้านะครับ นะครับไฟหน้าไฟท้ายนะครับลูกค้า wrap มานะครับเป็น wrap ดำนะครับนะครับออกจะออกสปอร์ตนิดๆนะครับนะครับ ก็พอยังพอดูได้นะครับ ไม่ถือว่าสวยนะครับแต่ก็พอดูได้นะครับ อ่าทีนี้มาดูนะครับ มาดูที่เก็บยางอะไหล่นะครับที่ห้องสัมภาระยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเห็นอย่างนี้เลยครับเพิ่งเอามานะครับ มาดูยางอะไหล่ครับเดิมๆนะครับ นะครับหลุมยางอะไหล่ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สโดนัทหรือว่าแคปซูลนะครับไม่มีนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับแมงยังมีไม่ นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ น็อตฝาท้ายไม่แกะนะครับไม่แกะสักข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็เดิมนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นครับคันนี้นะครับพี่ชายแกขี่มาแล้วนะครับ ลองขับ test แล้วนะครับมีนะครับคันนี้ มีเล่มพร้อมมีประกันภัยชั้นหนึ่งเหลือถึงปีหน้านะครับ อ่ะมาดูครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็รถก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะครับสำหรับความสะอาดนะครับเพราะว่ารถเป็นเบาะผ้านะครับดูแลรักษาได้ยากมากนะครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่นนะครับหรือว่า คราบสกปรกที่มาจากเสื้อผ้าเรานะครับติดก็มีนะครับแต่คันนี้ก็ถือว่ายังโอเคนะครับนี่ครับให้ดูเม็ดอาร์ค นะครับเดิมๆนะครับ ไม่เคยชนแน่นอนนะครับไม่คว่ำไม่เคยติดแก๊สแน่นอนเหมือนกันนะครับคันนี้ อ่านี่ครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ให้ดูความเดิมก่อนแล้วกันนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆละ ไม่ชนนะครับน็อตไม่มีขยับเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็มีแอร์แบ็กสองลูกนะครับ คนขับลูกหนึ่งนะครับข้างคนขับลูกหนึ่งนะครับ นะครับ ก็จะมีประกันภัยในนี้นะครับเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับยังเหลืออยู่นะครับ ประมาณเดือนสามนะครับปีหน้านะครับอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะมาดูในเล่มนะครับ เล่มคันนี้นะครับจดทะเบียนนะครับเป็นสารคามนะครับตั้งแต่เดิมนะครับจดนะครับจ่ายผ่านธนชาตินะครับหลังจากนั้นก็รับโอนนะครับเป็นผู้หญิงนะครับใช้งานอยู่ที่วาปีปทุมสารคามนี่เองนะครับ ส่วนภาษีนะครับคันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับถูกมากนะครับอีโคคาร์พวกนี้นะครับ รายการโอนไม่มีครับมีแจ้งใช้รถนะครับตอนที่จดทะเบียนนะครับลูกค้ามีความประสงค์ใช้รถในจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์นะครับเมื่อส่งรถหมดนะครับ ลูกค้าถือว่าส่งส่งงวดโอ้โห นะครับ ปีห้าหกปีห้าแปดห้าเจ็ดห้าแปดนะครับประมาณ สองสาม ปีเองนะครับ ถือว่าส่งงวดได้เร็วหมดเร็วมากนะครับ ก็จะมี book service อยู่นะครับคันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ นะครับสมุดนะครับก็ดูได้ว่า อันไหนใช้งานยังไงนะครับก็จะมีอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูนะภาษีอยู่ที่หกสิบห้าพฤษภา นะครับหกสิบห้าพฤษภา โอเคครับทีนี้เราดูเครื่องยนต์นะครับลำดับสุดท้ายนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ หาใช้งานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถเดิมๆนะครับใช้งานยาวๆนะครับ อ่า ขั้นแรกนะครับเปิดมาเราจะได้ยินเสียงนะครับอีโคคาร์นะครับสำหรับ ผมเจอหลายๆคันไม่ว่าจะเป็นนะครับมาร์ทมิลานนะครับกองตัวนี้ดังนะครับนี่ครับ พอเราจับมันจะหายนะครับ ซึ่งนะครับปกติแล้วรถนะครับที่เป็น city car หรือว่ารถรุ่นใหญ่ๆนะครับกองนะครับจะแยกอิสระจากเครื่องนะครับไปอยู่ที่ซุ้มล้อนะครับมันจะไม่ทำให้สั่นนะครับ ตัวนี้นะมันมายึดที่ฝาเครื่องนะครับทีนี้มันก็สั่นตามเครื่องแล้วก็สึกหรอนะครับคอนมีเสียงนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับ ให้ดูความเดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ ซุ้มซอกเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับครับกันความร้อนยังอยู่สวยงามนะครับสติกเกอร์มอกตัวนี้ต้องมีฮะไม่มีจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ ฝั่งนั้นครับน็อตเดิมนะครับซุ้มซอกเดิม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับสามสูบนะครับอัตราเร่งนะครับอัตราการวิ่งนะครับดีมากนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน่าจะอยู่ราวๆประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรนะครับความเร็วไม่ถึงไม่เกินร้อยนะครับ ดูนะครับ แรงอัดน้ำมันนะครับ นะครับเครื่องยนต์ไม่หลวมนะครับไม่มีไอนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในส่วนของหม้อน้ำนะครับ นะครับรอแอร์ทำงานนิดนึงนะครับ ไม่จำเป็นนะครับไม่ ถ้าเรานะครับไม่ไม่ชำนาญอย่าเปิดนะครับอันตรายมากนะครับ ผมก็ยังเสี่ยงๆนะครับแต่อยากให้ลูกค้าได้ดูนะครับ นะครับแต่อยากให้ลูกค้าได้ดูนะครับ นี่ครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับไม่มีน้ำดันนะครับนิ่งๆนะครับอันนี้วิ่งมาก็หลายกิโลอยู่นะครับร้อนอยู่นะครับยังไม่ได้ดับเครื่องเลย อ่านี่ครับประมาณนี้ สำหรับคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ปิดจดรถจดปี สองพันสิบสาม นะครับหรือว่า สองห้าห้าหก นะครับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับเป็นราคาเงินสดนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเปลี่ยนของเหลวให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับจัดส่งให้หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับเล่มพร้อมโอนเลยท่านใดสนใจเอารถไปใช้นะครับคันนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้องไปเก็บสีเยอะนะครับรถมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกโทรก็ ทางไลน์นะครับก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับแล้วก็อยากมาดูตัวจริงมาลองขับนะครับสอบถามก่อนว่ามีติดนัดไหมนะครับไม่มีติดนัดก็มาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ โอเคครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับก่อนไปทำความสะอาดแล้วมาลงใหม่นะครับส่วนจะ จากนี้นะครับเราจะพาขับ test drive คันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปทดสอบขับตัว เชฟคันนี้เองครับผม ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาลองขับนะครับ พาลองขับนะครับวันนี้ไม่ตากล้องไม่มานะครับก็ให้นะครับลูกสาวนะครับช่วยนะครับให้ลูกสาวสาวช่วยนะครับก็จะภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาลองขับนะครับ นะครับทีนี้เราจะลองขับ test ได้ดูนะครับคันนี้ท่านใดหารถใช้งานราคาเบาๆนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทต่อรองมาได้นะครับของเหลวเปลี่ยนให้นะครับจัดส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ นะครับโอเคนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับ เราหายห่วงได้ในในเรื่องหนึ่งก็คือนะครับปัญหาเกียร์จะน้อยเปลี่ยนคลัตช์ธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์มันจะค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะครับสำหรับเชฟกับฟอร์ดนะครับ อ่าทีนี้นะครับเราดูทางนะครับ เราจะดูถนนนะครับให้ลูกสาวถ่ายให้นะครับนะครับสั่นหน่อยต้องขออภัยนะครับ อ่านี่ครับ ลองดูการขับขี่นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเราวิ่งนะครับเราเราวิ่งดูนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อัตราเร่งการขับขี่ถือว่าปกตินะครับอาจจะไม่ปูดป๊าดเท่ากับ Honda นะครับหรือว่า Mitsubishi นะครับแต่ว่าการขับขี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ โอเคนะครับ อ่านี่ครับ โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวเราลองขับนะครับดูนะครับตอนนี้ใส่อยู่ที่เกียร์สองนะครับ นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ แล้วก็นะครับอยากมาดูตัวจริงก็มาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับระบบกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับปรับกระจกมองข้างปกติเลยนะครับปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถหรี่ไฟนะครับหน้าปัดได้นะครับ นะครับการขับขี่นี่ครับตอนนี้ก็ใส่อยู่ที่เกียร์สี่นะครับ นะครับศูนย์ถึงร้อยก็ยังถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับความร้อนนะครับปกตินะครับไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้ปกติ นะครับรถไม่ดีนะครับผมจะพยายามไม่เอามาขายนะครับนะครับถ้ารถมีปัญหาทางอุบัติเหตุหรือมีเฉียวชนเล็กน้อยทุกอย่างผมจะแจ้งให้หมดนะครับท่านใดยอมรับได้ก็รับไปนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับเป็นรถเดิมวิ่งน้อยนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวเราวิ่งยาวๆหน่อยนะครับก็มีย้อนแสงนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ นะครับประมาณนี้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดเข้าไปติดตามทางเพจนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือทางเพจ Facebook รถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมลองให้คร่าวๆประมาณนี้รถปกติแน่นอนราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าตัวเชฟคันนี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ